Farang-dam สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ channel ของ Farang-dam แล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสำหรับการเลี้ยงควายสายพัฒนานะครับ อย่างที่เห็น เราเริ่มต้นด้วยควายสองตัวก็คือสมิธแล้วก็แมลมอน เป็นควายที่เราไถ่ชีวิตมาจากโรงเชือดนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราได้ขายสมิธไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแมลมอนอีกหนึ่งตัวครับเขาเป็นควายพิเศษ ควายไม่มีเขา แล้วก็เป็นควายที่มีตาเพชร และที่สำคัญเขาเป็นควายใจดีมากครับไม่ทำร้าย ควายด้วยกันเองแล้วก็ไม่ทำร้ายคนด้วย แล้วก็ อย่างที่เห็นครับเห็นไหม เราจะมีแม่บล็อกที่ไซส์กำลัง ไม่ใช่ถึงขนาดเป็นควายยักษ์แต่ว่าเป็นควายที่ ก็ไม่ใช่ควายเนื้อครับ มีควายตัวหนึ่ง เรามีแม่บล็อกอยู่หลักๆสี่ตัว ตัวแรกเป็นแม่สายน้ำนะครับ อย่างที่เห็นแม่ควายเขายาวตัวนั้น อยู่ตรงกลางของท่ามกลางควายนั่นเลย ตัวที่สองคือซันซ่า ด้านขวาแม่สายน้ำสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ แล้วก็แม่ซันซ่าประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ทั้งคู่เขาเห็นมีมีลูกน้อยสองตัวที่คลอดใกล้ๆกันเลย ก็คือหนึ่งตัวคลอดวันที่ห้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งคลอดวันที่เจ็ด ควายสองตัวนั้นหนึ่งตัวเป็นลูก ของเพชรลำโขงครับ อีกตัวหนึ่งเป็นลูกของเจ้าไม้ ซึ่งเป็นสายเลือดควายยักษ์ทั้งคู่ แล้วก็เป็น พรสำหรับผมเพราะว่าผมได้ตัวเมียทั้งคู่เลย แล้วก็ตัวถัดไปตัวที่เป็นตัวเผือกอย่างที่เราเห็นนะครับ เป็นแม่ข้าวหอม เราไปฝากผู้กองเต็กเข้า โครงการ ผสมกับพี่ช้างอุดร แล้วก็ท้องมาที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เข้าเดือนที่สามแล้ว แล้วก็ ถัดมาอันนั้นคือ ชาโคครับเป็นลูกของเขา ซึ่งอายุเกือบเกือบสองปีแล้ว ใกล้ๆจะได้ผสมแล้วครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นที่อยู่ท่ามกลางเด็กน้อยสองตัว เป็น หนึ่งใน แม่ควายของเราครับ ก็ท้องช้างอุดรเหมือนกันกับโครงการฝากผสม ตอนนั้นสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบไม่สูงมากครับ แต่ว่า ก็ ไม่ขี้เหร่ บวกกับเลือดของช้างอุดรที่เขาเป็นควายที่ให้ลูก เกินแม่ แล้วก็หวังว่าจะเห็นควายใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ครับผม แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นควายน้อยอย่างที่เห็น ได้มาจากไอริน ไอรินฟาร์ม เป็นลูกของอ่า ผู้ใดเนาะ เป็นลูกของนครหลวงครับที่เกิดจากแม่สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบซึ่ง ไม่ขี้เหร่นะครับ หน่วยก้านมาดีเลยแล้วก็เป็นตัวเมียด้วยอนาคตจะเป็นแม่บล็อกของเรา คาดว่าน่าจะไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ส่วนตัวนั้นครับคือไฮไลท์เลย อัสลาน เป็นพ่อพันธุ์ของเรา ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำ คลิปแนะนำเขาเป็นคลิป อี พี แยกพิเศษ อัสลานเป็นลูกของบัวขาวครับแล้วก็บวกกับ แม่บล็อกของไอรีนฟาร์ม ซึ่ง ด้วยตัวเขาเองครับมาดีมากทั้งขา ทั้งตัวลำแข้งเนื้อหนังเต็มไปหมด อายุแค่หนึ่งปี สองเดือนยังไม่เต็มหนึ่งปีสามเดือนเลยตอนนี้เขาความสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้ว ซึ่ง สามร้อยสามสิบเก้าวันที่มาถึงนะผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่ เพราะเขามาอยู่กับเราเกือบเดือนแล้ว เดี๋ยวต้องรอชั่งอีกทีใน อี พี วัดอีกทีใน อี พี ที่เราจะ ทำต่อไป อย่างที่เริ่มต้นที่เราทำคลิปตั้งแต่ อี พี แรกครับเราตั้งใจว่าจะทำควายจากควายธรรมดาธรรมดา ด้วยงบประมาณที่ไม่สูงมากแล้วก็พัฒนาให้มันไปถึงควายหลักเกตเงินแสนเงินล้าน เพื่อเป็นตัวอย่างและก็แนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยาก ใช้ชีวิตแบบ เกษตรเกษตรพอเพียงพอเพียงนิดนึง ครับแล้วก็ด้านโน้นเป็นฟาร์ม ที่เราทำคอกขยายเพิ่มครับเป็นคอกใหม่ ห้าห้อง สำหรับควายห้าตัวแล้วเราตั้งใจจะแยกพ่อพันธุ์ของเราไปอยู่โซนนั้นด้วยครับ แล้วก็อันนั้นเป็นโซนเก่าของเรา อันนี้คือวิวัฒนาการการเลี้ยงควายของเราด้วยระยะเวลาไม่ถึงสองปี เห็นได้ชัดครับว่ามัน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากๆแล้ว มาดูกันต่อไปครับผมว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นจากควายสองตัวแล้วเราก็พัฒนามาขนาดนี้ครับบางตัวก็ซื้อเข้า แล้วผลสองผลผลิตแรกที่เกิดจากฟาร์มของเราก็คือตัวเล็ก สองตัวนั้น แม่เขาก็ไซส์ไม่ขี้เหร่นะครับ แล้วก็หวังว่าเขาจะโตกว่าแม่เขาเพราะว่าพ่อเขาใหญ่มาก อี พี ที่เจ็ดแล้ว อี พี ที่แปดจะมาเร็วๆนี้ครับเพราะว่าเราจะทำคลิปแนะนำพ่อพันธุ์ ตัวแรกแล้วก็พ่อพันธุ์หลักของเรา โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เร็วๆนี้แน่นอนเป็นคลิปแนะนำพ่อพันธุ์ควายของเราเพื่อที่จะมา อัปเกรดควายบ้านๆของเราให้เป็นควายที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เพื่อที่จะอัพราคาขึ้นไปแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนที่ได้เห็นแล้วก็อยากทำตาม เพื่อเป็นแนวทางและหรือเป็นการแนะแนวให้กับพี่น้องที่อยากทำเกษตรด้วยกันครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Farang-dam